สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เปรี้ยวจะมาเกริ่นให้ฟังนิดนึงนะคะ เพื่อนๆที่สงสัยว่าทำไมเปรี้ยวถึงออกมาทำวิดีโอแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะเล่าให้ฟังนะ กรุณาฟังให้จบนะคะ จะได้เข้าใจว่าเปรี้ยวกำลังสื่อถึงอะไรนะคะ ก่อนอื่นเลยเปรี้ยวต้องขออภัยด้วยถ้าเปรี้ยวพูดจาไม่สุภาพในวิดีโอที่ผ่านมาที่เปรี้ยวไปจัดการกับเพื่อนบ้านนะคะ นั่นคือความรู้สึกจริงๆของเปรี้ยวที่เปรี้ยวเก็บกดมา ในระหว่าง 3 ปีนี้แล้วค่ะนะคะ แล้วก็ในช่วงปีนี้เป็นอะไรที่รุนแรงมาก คือถามว่ากับไอ้แค่คนสองคนน่ะ ทำไมทำให้เรารู้สึกแย่ได้ขนาดนี้ เปรี้ยวเสียใจจริงๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ในขณะที่เปรี้ยวอยู่ตรงนั้นมา 8 ปี เปรี้ยวเชิญให้เขาเข้ามาในร้าน เพื่อที่จะมาดูร้านของเปรี้ยวว่าเราอยู่ยังไง เราทำงานยังไง เขาไม่เคยเหยียบเข้ามาค่ะ ไม่เคยเหยียบเข้ามา พอเปรี้ยวเกิดเหตุการณ์ที่เปรี้ยวลงในหนังสือพิมพ์ที่มีผู้ชายมาทำอนาจารในร้าน แล้วก็มีมากมายปีหนึ่ง ภายในระยะเวลาปีหนึ่ง เปรี้ยววิ่งออกจากร้านเปรี้ยวร้องไห้ จากที่เปรี้ยวเคยมีพนักงาน และเด็กฝึกงานที่มาเคยมาก็เห็นเหตุการณ์นะคะ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเยอะแล้วทีเนี้ย เขาน่ะให้เปรี้ยวบอกเปรี้ยวว่าปิดกิจการไปเลยไม่ต้องเปิดหรอก เปรี้ยวก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่เปรี้ยวก็บอกว่าอาชีพที่เปรี้ยวทำน่ะมันไม่ได้ผิด แต่คนที่ผิดคือคนมาทำลายเปรี้ยว มาพยายามทำลายบริษัทของเปรี้ยว จนเปรี้ยวต้องได้เปลี่ยนชื่อใหม่นะคะ แล้วก็ติดวงจร แล้วก็ทำแจ้งตำรวจ แล้วก็ลงในหนังสือพิมพ์นะคะ เป็นที่เรียบร้อยภายใน1ปี แล้วก็หลังจากนั้นก็มีมาเรื่อยๆ แต่ เราก็พยายาม เปลี่ยนลุคไม่แต่งหน้าไม่ทำอะไร แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้เป็น เสื้อผ้าที่ทำงานเกี่ยวกับ สุขอนามัย แล้วก็ใส่เสื้อมาห้อมบ้างสลับกันไปนะคะแล้วเปรี้ยวก็เปลี่ยน character ในการวางตัวกับลูกค้านะคะ ผลตอบรับก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ จนทุกวันนี้ถึง เป็นไปได้ในทางที่ดีนะคะ มันยากสำหรับเปรี้ยวที่เป็น ต่างด้าวนะคะ ที่เปรี้ยวมาสู้ในด้านนี้ สู้ในจุดนี้นะคะเพื่อนๆ อาชีพของใครใครก็รักค่ะ เราไม่อยากให้ใครมาทำร้ายเรา แต่พอมันขึ้นมาถึงระดับหนึ่ง เพื่อนบ้านเขารับไม่ได้ แล้วเขาเริ่มรู้ว่าเปรี้ยวซื้อบ้าน เขาจะชอบถามเอาข้อมูลของเรา เปรี้ยวก็คุยด้วย พอวันที่เปรี้ยวรู้ว่าเปรี้ยวซื้อบ้านที่นี่ค่ะ เขาสามารถหาข้อมูลของเราได้ในอินเทอร์เน็ต เราซื้อบ้านอยู่ที่ไหน เราอยู่ไหน เขาออกหนังสือพิมพ์ค่ะเพื่อนๆ นั่นแหละค่ะ ก็เลยกลายเป็นเกิดเหตุ เริ่มไม่พอใจเปรี้ยว เริ่มมีการพูด เริ่มมีการ แบ่งแยกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ พูดให้ลูกค้าของตัวเองฟังทุกวัน มันเยอะค่ะเพื่อนๆ มันเยอะ มันเยอะมาก บางครั้งเราต้องจัดเขาให้อยู่ในระบบ เพื่อนๆทราบไหมว่า การที่เรายอมมากๆ มันทำให้เขาลืมค่ะเพื่อนๆลืมว่าเราก็มีตัวตน เพื่อนเปรี้ยวคนที่เป็นสวีเดนนะคะ เป็นคนแนะนำให้เปรี้ยวต่อสู้เองค่ะ เพื่อนๆไม่ใช่ว่าเปรี้ยวลุกขึ้นมาทำแบบพละการ เพื่อนเปรี้ยวคนที่เป็นสวีเดนดีๆมีเยอะค่ะ แต่แค่คนสองคนมันทำให้เปรี้ยวรู้สึกแย่ มันไม่แปลกหรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราอยู่ที่ทำงาน8ชั่วโมงต่อวัน แล้วเราได้ยิน น้ำหยดลงหินทุกวันเพื่อนๆ หินมันยังก่อน นี่ใจมนุษย์ค่ะเพื่อนๆ ไหนจะเจอวิกฤต เพื่อนๆรู้ไหมว่าเปรี้ยวจ่ายภาษีเยอะแค่ไหนให้ที่นี่ ร้านเปรี้ยวไม่มีเงินสดนะคะ ร้านเปรี้ยวมีแค่บัตรแล้วก็ Pay ค่ะ MobilePay นะคะ แล้วก็จากคนรักษาพยาบาลจากสถานที่เขาทำงานด้านสุขศึกษา ด้านเขาเป็นครู แล้วก็ทำช่วยเหลือ kommun นะคะ คนที่ทำงานให้เกี่ยวกับหลวง เปรี้ยวทำงานพวกนี้นะคะ แล้วเปรี้ยวก็ลดหย่อนให้พวกเขา 10% นะคะ เหมือน100อย่างเงี้ยไปทำงานใช่ไหมคะ แล้วเขาเอาไปแล้ว 10% แล้วเปรี้ยวก็ต้องมาแบ่งเสียภาษีอีก 50% คือเปรี้ยวไม่ได้กำไรอะไรมากมายนะคะ แต่เปรี้ยวช่วยด้วยใจแล้วเปรี้ยวก็มีความสุขกับการทำงาน ดังนั้นเวลาที่คนมาทำลายความรู้สึกของเรา เวลาเราทำดีแล้วเขาพยายาม มันจะมีค่ะในหมู่บ้านเล็กๆของพวกเราเนี่ย เมืองของพวกเราอยู่เนี่ย เมืองหมู่ถาล่ะนะคะเพื่อนๆ เปรี้ยวไม่ได้พูดถึงในประเทศสวีเดนนะคะ เปรี้ยวพูดถึงที่โมถาล่ะนะคะเพื่อนๆ เปรี้ยวอยู่ที่นี่ เปรี้ยวเปิดบริษัทมาตั้งแต่พ.ศ. 2012 8 ปีเนี่ย เอาพูดแค่ระยะเวลา 8 ปี มันมีการแบ่งแยกค่ะเพื่อนๆ การแบ่งแยกสีค่ะเพื่อนๆ มันมี แล้วคนที่อยู่ใกล้ๆร้านเราเนี่ย คือเป็นตัวแกนสำคัญ เพื่อนๆทราบไหมว่า ลูกค้าแต่ละคนที่ได้ฟังได้ยินในการที่พูดคุยเนี่ย เขาเชื่อค่ะเพื่อนๆ เปรี้ยวก็เคยเปิดใจคุยกับลูกค้าเปรี้ยวที่เป็นคนประเทศนี้นะคะว่า ฉันไม่ลุกขึ้นมาสู้เมื่อก่อนฉันเงียบ เพราะว่าเวลาที่เราพูด คุณเชื่อไหมว่าไม่มีใครเชื่อคนหัวดำอย่างฉันหรอก เธอว่าถูกไหม เขาบอกว่าเออ มันก็จริงของเธอ เหมือนเวลาเราพูดอะไรอ่ะ คนส่วนมากเขาจะเชื่อคนของเขาอยู่แล้ว 90% แต่เวลาค่ะเพื่อนๆ มันจะยืนยันตัวตนของเรา เหมือนก่อนที่เปรี้ยวเปิดบริษัทใหม่ๆ เปรี้ยวก็จะถูกคนแกล้งกลั่นแกล้งทุกวิถีทาง กว่าเปรี้ยวจะมาถึงจุดนี้เพื่อนๆรู้ไหม เปรี้ยวสู้มาเยอะมาก เปรี้ยวถึงเริ่มแข็งแรงอะค่ะเพื่อนๆ แล้วเปรี้ยวถึงมาเป็นปากเสียงให้กับคนกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มหนึ่งนี่คือในนั้นก็เป็นเพื่อนของเปรี้ยว แล้วก็มีทั้งประเทศเดียวกัน แล้วก็มีคนประเทศอื่นๆด้วยนะคะ แล้วเปรี้ยวก็เลย ลองมาคุยกับอาจารย์นะคะ อาจารย์ที่สอนนักเรียนต่างด้าว อาจารย์เป็นคนที่นี่นะคะ น่ารักมาก อาจารย์เป็นคนที่ öppet อะเพื่อนๆ öppet หมายถึงว่าเปิดอะยอมรับทุกประเทศ ยอมรับเป็นคนที่น่ารักมากเปรี้ยวคุยด้วยทุกอย่างเปรี้ยวจะปรึกษาทุกอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ข้อดีมีนะคะ คนที่นี่เขาชอบคนเอเชียมาก เขาบอกว่าคนของเราอะขยันทำมาหากิน แล้วไอเดียที่เปรี้ยวเสนอคุณครูอะคุณครูยอมนะ ยอมรับฟัง แล้วเปรี้ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเปรี้ยวเสนออะไรบ้าง แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งคืออาจารย์ที่เขาสอนเกี่ยวกับด้านบัญชีแล้วก็การบริหารธุรกิจนะคะ เปรี้ยวก็มีส่วนคุยกับอาจารย์ด้วย และเปรี้ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเปรี้ยวทำอะไรนะคะ แล้วก็อันที่3เพื่อนของเปรี้ยวเองนะคะ ที่ทำงานด้านกรมแรงงานและการจัดหางานให้สำหรับคนที่ตกงานนะคะ เพื่อนคนนี้เปรี้ยวก็เล่าให้ฟังว่าปัญหามีอะไรบ้าง แล้วก็เปรี้ยวจัดการแก้ไขยังไง คนคนนี้แหละค่ะที่สอนให้เปรี้ยวลุกขึ้นมาสู้ ให้เปรี้ยวต่อสู้และให้ตอบโต้ เพราะว่าถ้าเราไม่ตอบโต้เลยเขาจะไม่เข้าใจ เนี่ยแหละค่ะ คนคนนี้แหละช่วยเปรี้ยว เนี่ยสามบุคคลเนี่ยค่ะสามสายอาชีพที่ช่วยผลักดันเปรี้ยวอยู่ข้างหลังนะ แล้วเป็นคนประเทศนี้ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆแล้วเปรี้ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเปรี้ยววางแผนจะทำอะไร ฟังให้จบค่ะเพื่อนๆก่อนที่เราจะตัดสิน ไม่ใช่ว่าเราคุณเข้ามาดูวิดีโอ 3 นาที แล้วคุณคิดว่ามันเป็นแบบนั้นทั้งหมด มันไม่ใช่ค่ะ การดูวิดีโอเราต้องดูให้หมด เราต้องดูจนจบ ไม่ใช่กระโดดข้ามตึ๊กตึ๊กแล้วคุณจะไม่เข้าใจเลยว่าคนคนนี้กำลังพูดเขาสื่อถึงอะไร วิดีโอบางวิดีโอมันยาวก็จริงค่ะเพื่อนๆแต่มันต้องอธิบายอ่ะเหมือนเปรี้ยวถ้าทำอะไรก็ทำสั้นๆ คนสามารถคิดไปได้เยอะแยะมากมาย แต่เราต้องดูอะไรต้องดูให้จบ เหมือนเราดูละครนะเพื่อนๆเราดูตอนแรกกับตอนสุดท้าย เราจะรู้ไหมว่าระหว่างทางมันคืออะไร แล้วทำไมจุดจบถึงเป็นอย่างนี้ นั่นแหละเพื่อนๆ คอยติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ